แต่ฉันเคยปวดหลังเนี่ยแล้วก็ไปฝังเข็มแล้วฝังก็ฝังเข็มมา หายหายเลยนะ
ขึ้นเลยปะ
ใช่แต่ว่ามันมันต้องรอสักคืนหนึ่งสองคืนเนี่ยมันถึงจะค่อยๆคลาย
รองเท้าใหม่หรือเปล่านะ
พี่โจจะตั้งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไหมกับพี่โจเกมนะ
ได้
สนามนี้นะเดี๋ยวสนามนี้นะ
ต้องเชียร์พี่จอย ได้ฉันจะตบนาง ฉันชอบเธอ
คนนะเพลินเลยแหละ
มาก
โคตรเพลิน สองถุงสี่ร้อยกรัมไม่ถึงชั่วโมง
ขับถ่ายดีไม่หมด
ไม่อยากกินเยอะพี่ถ้ากินเยอะแต่มันหายเยอะได้ ต้องพอประมาณนะพอประมาณมันไม่ยาก
เรื่องเขามาเบื่อ
อย่าเยอะมากพอ
แต่เขาเรียกโฟโต้
ที่ไม่มาจะมาคุยดีกัน
เพื่อนอะเป็นไหมวะ
ไม่เขามาด่าทำไมเขาคุย
เดา
น่าจะ
เป็นไหม
รู้ได้ไง
ลูกสาว
ต้องมามาพูดคุยเมามอยก่อน
ใช่ใช่ใช่ คนที่มาสองคนครั้งก่อน ลูกสาวใช่ไหม ใช่ ลูกสาวใช่ไหม
อ๋อคนนั้นไง
ก็นั่นแหละ จะเอาน้องอ่ะพี่มาวันนี้
เออ
ฉันน่าจะเอาน้องเขา
แล้วถามหรือยังว่าน้องเขาไม่มาเพราะอะไร
ไปมาคุยกับพี่
อุ้ยรู้หมด
อ๋อ
อ๋อถาม
ให้ฉันถามเลยนะว่าวันนี้ทำไมน้องไม่มาบอกอ๋อไปคุยกับพี่ครับ แต่วันนี้ผมมาซ้อมกับโฟโต้ลูกสาวเนาะ
ทำรุ่นเดียวกับโฟโต้
ไม่กำลังขึ้นมสี่
แปดสิบห้า
กำลังขึ้นมสี่
สิบห้าย่างสิบหกใช่ไหม
ใช่ กำลัง
น้องเขายังไม่โตใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่โตเลย
นี่ไม่ได้การบอกนะเตือนเตือนนะว่าน้องเขายังไม่โต
จะเอาอ่ะทำไม ก็รอเข้ามหาลัย มันยังไง
น้องเขายังกระดูกไม่แข็งแรง
อ่ากายกับพี่ใหญ่เชิญเลยครับ พี่โจกับไหม ดีกว่า
เธอเป็นพี่ช่วยเลยค่ะ เธอต้องนั่งลง
นั่งยังไงล่ะ
ไม่ได้ละไม่ได้ละ ยากละพี่ยาก ไม่ใช่
ไอ้ขึ้นแบบเหล็กตรงนี้ขึ้นแบบเหล็ก
ยังไม่ได้
ใช่เลย วันนี้ไปเช่าไปเช่าเครื่องดัดเหล็กมา แล้วก็ช่วยคนงานย้ายเครื่องดัดเหล็กงัด
ถ้าก้มไม่ถูกมันก็
ระวังนะเพราะว่าผมสองครั้งแล้วแบบเนี้ยคราวที่แล้ว ไอ้พลิกเสาเข็ม พลิกเสาเข็มเหมือนกันเจ็บอยู่หลายวัน
สาระวัง ยังขัดอยู่อ่ะ
ไปเลยว่า
ได้ ได้
แรงกว่าใช่ใช่หมอกเล่นหน้าบ้าง
ชื่ออะไรน้องคนนั้นนะ
วัดครับ ตีดีมาก เล่นหน้าดีมากผมยืนสบายเลย
ฝาแฝดเลย มันมีฝาแฝดอยู่คนหนึ่งฝาแฝดไปตีที่นั่น
แต่คนนี้ตีดีกว่า คนนี้ตีดีแบบ
พี่พี่กับน้องไงฝาแฝด
คือเวลามันกระโดดนี่ไม่รู้มันจะตบมันจะตัดคือมันบอก มันเนียน มันอาวุธเยอะมันมันเลือกใช้ได้เยอะ คู่มาแล้วคู่มาแล้ว คือพอตีด้วยแล้วมันอยู่หน้าอยู่หลังตีง่ายนี่ ใช่ตีง่ายมากเลย
ลูกง่ายง่ายเนี่ยครับ โทษทีโทษที
มาให้ดิ
ผมซื้อมา
ที่ไหนอ่ะ
ผมสั่งมา อร่อย อร่อย กิโลห้าร้อย
อันนี้กิโลไหน
กิโลห้าร้อยเนี่ยอร่อย
เพชรบูรณ์นะ
ของพรีเมียม ของเพชรบูรณ์ใช่ นี่เขาอบลมร้อนอะไรมาจากไอ้นี่แล้วไงฆ่าเชื้อฆ่าอะไรหมด ผมสั่งมาห้ากิโล สั่งมาเยอะเลย
เอาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกอ่ะผมสั่งไปสองห่อผมกินไม่ถึงชั่วโมงก็หมดแล้วสั่งมาห่อนิดเดียว เออแล้วผมก็เลยแบบเออ ผมอยากกินอ่ะแล้วพอดีที่บ้านอะไรชอบด้วยก็เลยสั่งเยอะๆเลย ก็เออแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย แต่แบบนี้หากินยากบอกเลยว่าหากินยาก
โว้ว ไม่
เพราะว่าอันนี้ถ้าหมดฤดูมันมันมันในนี้ไม่ได้แล้ว ใช่แต่อันนี้มันเก็บได้ห้าเดือน ไม่ทานอย่างนี้ ฆ่าเชื้ออะไรเรียบร้อยแล้วมันก็ขึ้นลาขึ้นอะไรแล้ว
วางไม่แม่น
หนังเรื่องนึงหมดเลยสองห่อ
ไม่ไม่ท้องเสียหรอก
อะไรนะ
ไม่ท้องเสีย
ไม่นะ แต่ว่าจริงๆอยากกินเยอะๆมันเป็นยาถ่าย แต่ให้พอดีพอดี เดี๋ยวพี่โฟโต้ ตู้ตู้ที่วัดสะเดา กล้วย
ซ้อมมันจริงๆเลยพวกนี้ โอ้ยไหม เออ เดี๋ยวพฤษภามีไทยแลนด์มาสเตอร์อีกที่กรุงเทพ
จะดูแล
ว่าจะไปอยู่ที่
พี่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วพี่ว่าได้ทำไม่ได้อะไรแต่งานแน่นอน
รอรอดูตั๋วอยู่ช่วงนี้ตั๋วขึ้นกรุงเทพแพงเยอะเลย
ไม่แต่วันมันออกจองล่วงหน้าดิ
จองก่อนไปสิ
นี่ว่าจะจองอยู่
จองล่วงหน้า
จองก่อนไปก็ไม่ได้แพงมาก
แต่ตอนนี้มือหน้ามา